อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันชอบชื่อเชอรี่นะ เพราะมันเป็นชื่อแม่ฉัน
นี่อยากให้เราตายกันใช่ไหม
คิดได้แค่นั้นเหรอ
เดี๋ยวถ้าผ่านด่านข้าศึกไม่มีอันตรายหรอก
แต่มันก็น่าเสี่ยงที่สุดแล้วล่ะ
ข้าไปตายชัดๆเลย
ใช่
แน่นอนใครก็ตามที่ฆ่าผู้หญิงกับเด็กบริสุทธิ์ฝูงหนึ่งได้เนี่ยจะเป็นวิธีล้างบาปที่เยี่ยมว่าไหม ไบเบิลบอกนายอย่างนั้นใช่หรือเปล่า ฮะ นี่ไถ่บาปใช่ไหม
เอาอย่างนี้นะ นี่
อะไร
เอาไปฉันหาเล่มใหม่ได้
ฉันไม่อยากได้
งั้นเหรอ ก็เห็นถามจังเลยคิดว่าอยากรู้อยากเห็น ทำหน้าที่ต่อไปเถอะ
Der Kühlerblock ist total überhitzt. Einfach mit Schnee abkühlen. Aber kommt schon. Achterschlüssel brauche ich noch.
ลุยมาเลยมะ หรือไม่ก็เงียบๆแล้วค่อยๆไป
เข้าใจคิดนี่เคนดริก นี่เราห่างจากลานินไมล์หนึ่งได้ไหม
น่าจะได้
เอาละ พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว รีบไปเลย เป็นไงบ้าง
ยังไหวครับ
รู้ไหม ชนบทแถบนี้มันสวยงามจริงๆ
ผมรู้ว่าจ่าชอบเธอ
อยากเรียนภาษาฝรั่งเศสซะแล้วสิ
โอ้
กันสันโอ้ ว่าจริง
Was war das?
อย่าตายนะกันดิ
กันดิ กันดิ
หายใจลึกๆไว้
ผมมาแล้ว
หายใจลึกๆไว้
ช่วยเขาก่อน ช่วยเขาก่อน
เขาตายแล้ว
ช่วยเขาด้วย
เขาตายแล้ว
เขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย
นี่เขาตายแล้วนะ เร็วเข้าเราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิเร็ว เราไม่มีเวลาแล้วมาเร็วเร็วเข้า มา มาสิ มา
เฮ้ย วิลเลียมมาเลยครับเร็วเร็วเข้า
ฉันไม่ไหวแล้ว
เอาให้
อุ้ยโอ้โหโอ้ย
เคนดิกไปดูสิมันตามมาหรือเปล่า
ฝันไปเถอะกู
ไปสิ
ไปเองสิกลัวตายใช่ไหมล่ะถึงได้ไล่คนอื่นไป
ฉันเอง
ไม่นายห้ามไปไหนทั้งนั้นนะ ดิคอนดิก
พวกมันกระจายอยู่ทั่วเลย
เอาไงดี
มีหวังตายแถวนี้แน่ ต้องหาที่กำบังจะได้ทำแผลให้เขา
เขาลุกไหวไหม
ไหวฉันเดินได้
เอาละงั้นตามฉันมา
ดิคอน มาช่วยหน่อยเร็ว
โอ้ยเฮ้ย
เอาดิ พอฉันเปิดแผลนายลงนิ้วเข้าไปดันกล้ามเนื้อด้านข้างนะ
โอเค
อย่าร้องนะเอาละดันไว้ อย่างนั้นดี ดีทางออก เจอกระสุนแล้วเรียบร้อย ดีมาก นิ่งๆไว้นะนิ่งๆไว้ดี โอเค โอเค ออกมาละได้ละนี่ โอเค
อดทนหน่อยเวลเล่
เลือดนายไม่ออกจนตายหรอกเนอะเราจะพานายไปปฐมพยาบาลก่อน
เยอรมัน
ไปเร็วไปไปเร็วไปไปเร็วเข้า โอ้เงยหน้าขึ้นเร็วเร็วสิไปเร็วอดทนหน่อย โอ้ เร็วเข้า เร็ว ได้การละ ไปสิไปแล้วเข้า เคนดิกพาวิลเล่ออกมานี่ไปเลยเร็ว
มาเลยเข้าเร็ว
เอาละ พร้อมนะ ไปไปไป ระเบิดหนีเร็วเร็ว
มาไปเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เฮ้ย มาเลย ไป ไปเลยครับ ไป
เฮ้ย
อย่าเพิ่งตายนะเราต้องทำสำเร็จแน่ เราจะต้องรอด
หมอบลง หมอบวางระเบิดเลย
ทนไว้ทนไว้ ทนไว้เดี๋ยวคุณก็มาแล้ว อดทนไว้นะเพื่อนอดทนไว้
ช่วยด้วย
อดทนไว้
ช่วยด้วย
แข็งใจไว้เพื่อนแข็งใจไว้ ฉันขอโทษนะ เอาดิเอา สูบ เดี๋ยว ติด ติดติด ติด ฉันขอโทษ
ไป
เฮ้ย โอ้โอ้
พวกมันอยู่ไหน
ตรงนู้น
เอ้ยเยอะ
วิลเล่
อ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ วิลเล่ วิลเล่ ย่า
เขาอยู่ไหนของเขาอ่ะ
วิลเล่ เดี๋ยว
อ๋อ นู่นเลย
วิลเล่
วิเล่วิเล่
วิลเล่
วิเล่
วิลเล่ทนหน่อยนะวิลเล่ มาเลยแล้วเขา วิลเล่วิลเล่ทนหน่อย
วิเล่
พูดฉันหน่อยสิพูดกับฉันหน่อยวิลเล่
เอาละตรงนี้
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อ ได้ใช่ไหมภาระของนายอะ แล้ว เครดิตอยู่ไหนเนี่ย
เคนดริกตายแล้วเคนดริกตายแล้ว
Unsere Truppen sind da drüben. Jetzt ist Folgendes. Fahrzeuge habt ihr da drüben. Die Schlüssel stecken im Fahrzeug. Nehmt euch, was ihr wollt. Gott sei mit euch. Gott sei mit euch.
เราต้องถอดเสื้อผ้าเขาออกก่อน เอาไงต่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เลยพูดเยอรมันคล่องมา
เอาละ เขตผู้เยอรมันอยู่ห่างไปถนนครึ่งไมล์ ถนนเส้นนี้จะพาเราไปถึงที่นั่น พรรคผู้ฝ่ายเราจะซุ่มอยู่อีกฟากหนึ่ง พร้อมไหม
ถ้าเราผ่านได้ ก็ช่วยคนได้เยอะเลยล่ะ
นั่นละเป้าหมายของเราละ
ฉันหนี ฉันไม่รับหมาย ฉันพยายามหนีทหารแล้ว แต่พ่อฉันมาเจอฉันเข้า
นั่นเลยความลับของนายอ่ะ
เฮ้อ ได้ยินหรือยังอะวิเล่
กูหาผ้าบังอาวุธด้วย
เอาละวิเล่ แกล้งเจ็บหนักวะ
Wo ist eure Krankenstation? Diese Straße oben und links, dann 500 Meter geradeaus. Kann man es nicht verpassen. Hey, warst du nicht mit mir in der Grundausbildung? Wie heißt du nochmal? Alles schon wieder! Kannst du anschieben helfen? Ja, klar. Hey, ihr beiden, fragt mal mit an.
อดไว้
Einbiegen! Halt!
เกิดอะไรขึ้น
ดูไม่ออก ฉันว่าพวกเขาพยายามฝ่าด่าน มีรถจี๊ปคันหนึ่งพุ่งมา
วิทยุไปบอกจ่าเลยดีกว่าแล้วดูสิ
ฟ็อกทรอต29เรียกฟ็อกทรอต02เราเจอรถจี๊ปโผล่มาจากไหนไม่รู้เปลี่ยน เอา
นั่นรถจี๊ปเรานี่ แต่ธงนั้นมันธงเยอรมัน พวกเขาทำอะไรน่ะ รู้นะพวกแกคิดอะไรอยู่ แต่พวกแกอย่าหวังเลย
หยิบธงเร็วหยิบมาหยิบมา
เฮ้ยรอเดี๋ยวก่อน
มีอะไรอ่ะ
มีเยอรมันสองกลุ่มกำลังมาโน่นน่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อเธอโอเคไหมอ๋อ
โอ้มันกำลังยิงกันเองอะ ฉันว่านั่นต้องพวกเดียวกับเราแน่ๆช่วยยิงคุ้มกันก่อนเหรอยิงคุ้มกันเข้ามาในป่าเร็ว กระสุนฉันหมดแล้ว
นายพาวิเล่ไปฉันจะยิงคุ้มกันให้
ทำไมฉันไม่ทิ้งนายนะ
ไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่
ฉันจะรีบตามไปติด
เอ้ย ดีคอน
เอามาทางนี้ซิ มาทางนี้เร็ว
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
ดี
นายช่วยชีวิตฉัน ไปดีนะดีคอน